เค ต่อไปไปต่อกันที่อะไรคะ
อนำรอ
อนำยอคำที่ตะวันเคยเรียนมาแล้วตอนอนุบาล3เช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อนำยอมีคำว่าอะไรบ้างคะ
อย่า อยู่ อย่าง อยาก
อย่าอะไรบ้างตอนที่เคยเรียน
อย่าอย่าดูอย่าทำโอ้อยู่อยู่ดีอยู่สุขโอ้อย่าอย่างนี้อย่างนั้นโอ้อยากได้อยากกินโอ้
เออ เออ โอเค เนี่ยคำเหล่านี้อยู่ในแบบฝึกหัดอนุบาล3เลยใช่ไหมคะในหนังสืออ่านอย่าอยู่อย่างอยาก ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น4คำนี้เวลาเอามาเติมในประโยคแตกต่างความหมายแตกต่างกันออกไปเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเนื้อหาในประโยคเนี่ยเขาพูดถึงอะไรเราถึงจะเลือกคำไปเติมให้ถูกต้องวันนี้แม่มีแบบฝึกหัดที่แม่ทำไว้ให้ตะวันอย่าอยู่อย่างอยากเป็นคำที่อนำยอเพราะฉะนั้นเวลาตะวันเลือกไปเติมตะวันก็ต้องอ่านเนื้อหาในประโยคก่อนว่าแม่พูดถึงอะไรในประโยคแม่แต่งประโยคเกี่ยวกับอะไรตะวันถึงจะเลือกคำสี่คำนี้ไปเติมได้อย่างถูกต้องใช่ไหมโอเคไหมตะวันดูก่อน
ใช่ อ่านเลยนะ คุณยายอาศัยอยู่จังหวัดชุมพร
นี่แม่เอาจากเรื่องความเป็นจริงมาแต่งให้เลยนะเนี่ย
แม่อยากกินทุเรียน
ใช่ตอนนี้แม่อยากกินทุเรียนมาก
คุณแม่บอกว่าอย่าเล่นปลั๊กไฟก็ห้ามเล่นจริงๆนะคะ
เออใช่
ฉันอยากไปโรงเรียนอ้อนอยากไปโรงเรียนพอดีเลย
โอ เค
พี่แต่วันเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องภูผา
โอเค เป็นพี่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันทุกวันก็ตาม <laughs> ต่อไป
เขียนเหรอคะ
ข้อที่6
โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอ
ต่อไป
กรุณาอย่าส่งเสียงดังนะคะ
ค่ะ ต่อไป
หนังสือวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยหนังสือเนี่ยเต็มเลยเนี่ยอยู่บนโต๊ะดีเลย
ใช่วางอยู่บนโต๊ะต่อไป
เสืออาศัยอยู่ในป่าก็อยู่ในป่าจริงนะคะ
ค่ะ ต่อไป
วันนี้แม่ทำกับข้าวหลายอย่าง
โอเคเห็นไหม
โอ้กินไม่หมดเลยค่ะ
อย่าอยู่อย่างอยากเพราะฉะนั้นเลือกไปใช้ให้ถูกต้องให้ถูกความให้สอดคล้องกับประโยคโอเคไหมคะลูกอันนี้ง่ายมากแม่ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับตะวันเลยแต่ว่าแม่ก็เป็นการทบทวนอนำยอ
หนูชอบเขียนประโยคหรือไม่ก็แบบเรียงความเนี่ยหนูชอบแบบเวลายาวๆเลย
เยอะค่ะหนูเยอะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ให้ตะวันเขียนนะคะเมื่อกี้เหมือนที่ตะวันพูดนั่นแหละถูกหมดแล้วเพราะฉะนั้นตะวันก็มีหน้าที่เขียนวิชาภาษาไทยโอเค
ดินสอมาแล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเขียนได้เลยค่ะ
โอเควู้ฮู้เขียนเลยนะ
ดูดิแอบดูเด็กเขียนเนี่ย เดี๋ยวภาษาไทยต้องคัดลายมือนะ
แม่อยากกินทุเรียนใช่ไหมคะ
ใช่อยากกินทุเรียนมากเลย รอยายส่งมาเนี่ย ยายส่งมาจากชุมพร
เนี่ยชุมพรอยู่ชุมพรจริงๆ
โอ้น้องผาบอกทุเรียนมันมีหนามถูกต้อง น้องผาเคยโดนหนามทุเรียนที่บ้านยายใช่
บาทเลย
ทิ่มมันนี่มันไม่ได้บาดอะ
จิ้ม
มันแรง
จุ๊ก
อ่ะตะวันรีบทำ
ทุเรียนต้องคั่วผลไม้
ใช่ทุเรียนเป็นผลไม้ไง
ขนุนต้องคู่ละผลไม้ขนุน
ใช่ขนุนก็เป็นผลไม้ถูกต้องเก่งมาก
เก่งมากค่ะเด็กเก่งมาก
น้องผาแยกผักกับผลไม้อยู่ตอนเนี้ย แล้วอะไรเป็นผักบ้างครับ
แครอทแล้วก็คั่วปลาร้า
โอ้โห โอ้แครอทกับมะระโอ้ยเด็กเกิด เก่งครับ
พอพูดถึงประโยชน์ฉันอยากไปโรงเรียนอ้อฉันอยากไปโรงเรียนมา
เอาอยากไปโรงเรียน
กเลยแก
เอารีบทำนะคะอยากไปโรงเรียนก็ต้องรีบทำนะคะ
อุ้ยอ้อสวยชอบอ้อ
อ๋ออ๋ออ๋อนำยอไง
โอเคถูกแล้ว
เขียนมาแต่โม้เดี๋ยวก็เขียนผิด
พี่อยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหน เอาเฮ้
ครับลูกน้องผาเบาๆหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวพี่ตะวันเขียนผิด
แอบดูเด็กทำสิ
ดูเด็กทำดิ
อย่าดูหน่อยอย่าส่งเสียงดังนะคะ
เวลาน้องเรียนหนูก็ดังเหมือนกันแหละ พอกันเลยอ่ะ สลับกันเนี่ย